ผมก็ได้สั่ง เชื้อเห็ดระโงกมานะครับเป็นขวด สวัสดีครับทุกท่าน นะครับ วันนี้ก็จะมาแสดง วิธีการ ราดเชื้อเห็ดระโงกนะครับ ก็ผมก็ซื้อเชื้อเห็ดระโงกมา 5 ขวดนะครับ ขวดละ 50 บาท ก็เอาไปราดข้างบ้านไป 2 ขวดแล้วนะครับ ข้างบ้านมียางนาอยู่ก็ราดไป 2 ขวด ตอนนี้เหลือ 3 ขวด จะมาทดลอง ราดยางนากับตะเคียนที่สวนดูนะครับ เขาบอกว่า ให้ผสมน้ำประมาณ ขวดละ 10 ลิตรนะครับ ก็ จะใช้น้ำฝนหรือน้ำบ่อก็ได้ แต่ว่าตรงนี้ของผมมันเป็น น้ำฝนนะครับ ลองไว้ ก็ใช้บัวรดน้ำนี่แหละครับ ไอ้บัวนี้ก็ ประมาณ 10 ลิตรได้ครับ น้ำ ความจุของมันนะครับ ใส่น้ำไปก่อน ก็เพิ่งลองไว้เมื่อฝนเนี่ยครับก็ตอนแล้งมันแล้งจัดมากฝนไม่ตกเลย แห้งหมด เพิ่งจะได้ช่วงฝนตกมานี่ เขย่าก่อน ก็ มันมีเชื้อเห็ดตกตะกอนอยู่นะครับ ก็เขย่าเขย่าให้มันกระจายขึ้นมาฟุ้งขึ้นมาก่อน เอาเทลงไปเลย โอ้ยล้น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  เอาถังรองไว้ก่อนครับ เสียดาย เนี่ยยังหกอีก เอาขวดรอล้างขวดก่อนนะครับ เสียดายติดเชื้อติดขวดอยู่ ตอนนี้ก็ผสมเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวหาอะไรคนหน่อย มีดไม่ไหวมั้ง เอา ไม้ดีกว่าครับ เอาไม้ไผ่คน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  เยอะเกินไป เดี๋ยวหกอีก เทออกนี่ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็จะไปใส่ยางนากันนะครับ ยางนาต้นนี้น่าเข้าปีที่3แล้วครับเนี่ย3 ปีปลูกแบบเทวดาเลี้ยงนะครับ ไม่ได้ มีการดูแลอะไรปล่อยเลยนะครับ นี่ก็สูงท่วมหัวแล้วครับ น่าจะสัก2 เมตรได้ นี่ปุ๋ยธรรมชาติเท่านั้นนะครับเนี่ยหญ้าไอ้ใบไม้ตกอยู่ นี่ตะเคียนครับอายุปีละ ก็เดี๋ยวก็เอายางนาเอาน้ำเชื้อเห็ดนะครับมาลดทั้งยางนาทั้งตะเคียนที่อยู่แนวนี้นะครับทดลองดูครับ มีผักหวานอยู่ด้วยครับ ผักหวานนี่ก็ปีหนึ่งนะครับหยอดเมื่อปีที่แล้วนะครับเอาเม็ดสดมาหยอดเลย เอาเม็ดหยอดเลยโดยไม่ต้องเพาะครับ ก็มีผักหวานขึ้นอยู่ นะครับ ปีหนึ่งผักหวานนี่ พื้นที่ในสวนผมนี่ก็ ราดเชื้อเห็ดไปหลายรอบแล้วครับทั้งเห็ดตับเต่าเห็ดตะไคร้เห็ดระโงกอะไรเนี่ย ก็มันมีต้นที่โตๆอยู่ โตกว่านี้อยู่นะครับก็ราดไปแต่ว่าก็ ยังไม่เคยเห็น มีเห็ดอะไรมาเลยนะครับ สำหรับเห็ดระโงกก็ซื้อจากเจ้านี้มาปีนี้เป็นปีที่2แล้วครับ ปีที่แล้วก็ซื้อมา ราดไปรอบแล้วแต่ว่าไปราด ข้างบ้านเนี่ยครับต้นยางข้างบ้านนี่แล้วก็ มีที่สวนทางท้ายๆสวนนะต้นสูงๆละ นั้น3 ปีกว่าต้นใหญ่แล้วนะครับ วิธีราดก็ เนี่ยครับเขาให้ขุดรอบๆโคนต้นนะครับ รอบพุ่มมัน ขุดลงไปประมาณสัก ครึ่งหน้าจอบนะครับ ก็ขุดให้แค่พอเห็นรากฝอยก็ใช้ได้นะครับ เนี่ยครับ นี่ขนาดฝนตกไปครั้งนะดินยังแข็งเป้งเลยครับ ฝนตกนิดเดียวราดก่อนขุดก่อนนะครับ ก็ขุดประมาณนี้ครับ ประมาณครึ่งหน้าจอบก็ลงไปสัก 2-3 นิ้วครับประมาณนี้ ครับ ก็วางแผนไว้นะว่า มี หน้าแล้งก็เก็บผักหวานป่านะครับที่ปลูกทุกต้นเลยเนี่ย พอหน้าฝน ก็เก็บเห็ดนะครับเพราะว่าเราก็ พยายามเอาเห็ดมาหยอด มาราดไปทุกต้นนะครับพอปลูกที่ปลูกนี่ก็มีทั้งยางนาตะเคียน พะยอมปลูกไว้นะครับ ก็ประมาณนี้นะขุดรอบๆแหละ นี่เชื้อเห็ดเราเตรียมไว้พร้อมแล้วครับ เขาก็บอกให้ขุดรอบแต่ว่ามันมีผักหวานอยู่ผมก็เว้นผักหวานไว้นะครับ เอาแค่สุดตรงที่ไม่มีผักหวาน ก็10 ลิตร นี่ก็ประมาณ 4-5 ต้นนะครับ นี่ราดไปเลยครับราดไปชุ่มๆเลย เอาให้แน่ให้ชัวร์ๆให้ได้ผลนะ ก็ทั้งสวนผมนี่มันก็หลายร้อยต้นนะครับ ตอนนี้ก็เอาแค่ทดลอง เท่าที่เชื้อเห็ด3 ขวดนี่แหละ เดี๋ยวปีต่อไปก็ซื้อมาหยอดเพิ่มนะครับ ถ้า จากนั้นก็ เอาหน้าดินหรือใบไม้แห้งกลบจริงๆเขาให้ใส่ปุ๋ยคอกด้วยนะ แต่ว่าผมไม่ได้เตรียมก็ใช้แค่นี้น่าจะได้อยู่ นะ ครับใบไม้กลบไป ถ้ามันได้ผลนะครับก็ คงจะซื้อมา ราดไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จครับ1ต้นเรียบร้อย ก็เห็นเขาบอกว่าประมาณปีหรือ2 ปีนะครับ เห็ดจะงอกนะครับ ตอนนี้ก็ รอครับรอดูปีหน้า เป็นยังไงจะมีเชื้อเห็ดจะมีเห็ดขึ้นไหมนะครับ ไปต้นต่อไปครับ ต้นนี้เป็นต้นตะเคียนนะครับ ทดลองราดตะเคียนด้วย ต้นนี้ก็ ปีกว่าแล้วนะครับเข้า2 ปีแล้วตะเคียนนี้ มันราดได้หมดนะครับทั้งยางนาตะเคียนพะยอมก็ที่สวนนี้ มีปลูกมากอยู่3 ชนิดเนี่ยนะครับยางนาตะเคียนพะยอมนี่ปลูกมาก นอกนั้นก็จะอย่างละต้นอย่างละ10 20 30ไปนะครับไม่เยอะ ต้นนี้ต้นเล็กหน่อยก็คงต้องวงเล็กๆหน่อยนะครับ เอาเรียบร้อยลดเลยครับ เสร็จแล้วก็ราด ชุ่มเอาให้ชุ่ม ก็ถ้าราดเชื้อเห็ดนี่ต้องงดสารเคมีทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมี ยาฆ่าแมลงหรือยาฆ่าหญ้าอะไรพวกนี้งดเด็ดขาด เพราะว่าสารเคมีนี่ มันจะทำให้เชื้อเห็ดตายนะครับ ก็ รอดูนะครับ รอดูผลปีต่อไปนะครับ ถ้ายังไง ผมก็ จะมาอัปเดตให้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คง ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ